ครับ สวัสดีครับพฤกษาฟาร์ม channel ครับ วันนี้ยังอยู่กันที่เดิมครับ อ่า ที่โกเบนะฮะสองร้อยนะครับ ที่บ้านของเรานี่แหละ จังหวัดพัทลุงนะครับ อ่า มาดูงานต่อครับ ต่อเนื่องกันนะครับ เดี๋ยวทำภาคแรกไปแล้ว เดี๋ยวไม่ต่อภาคสอง เดี๋ยวงานจะไม่เสร็จลุล่วง เดี๋ยวจะคากันอยู่อีกนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันสั้นๆนะครับ อ่า งานที่ออกมานะครับ อ่า งานร่องแรก ร่องแรกเดี๋ยวพาไปดู จะเริ่มด้วยการขุดข้าง ยืนข้างแล้วขุดนะนั้น อันนั้นผมไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ แล้วก็มาร่องที่สองก็จะเป็นการถมก่อนนะฮะ ถมก่อนแล้วค่อยขุดนะครับ อ่า เพราะว่าผลงานจากร่องแรกที่ออกมามันไม่สวย ดูแล้วคนขับบอกว่าไม่ ไม่เข้าตา ไม่เข้าตากรรมการนะฮะ ก็เลยจัดไปถมก่อนแล้วก็ค่อยขุดใหม่ เพราะว่ามันเป็นงานเหมาครับ งานเหมาก็อย่างว่าครับ ต้องสวย งานเดี๋ยวนี้มีการแข่งขันกันเยอะครับ งานแมคโครนะฮะ ถ้าขุดมา อ่า ไม่สวยก็เรียบร้อยครับ งานจ้างก็จะน้อยลงนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูครับ ก่อนที่จะมาดูการขุดนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูผลงาน อ่า ร่องแรกก่อนนะฮะ ต่อกันก่อน เดี๋ยวให้ดูจาก อ่า ให้ดูต่อเนื่องก่อนนะครับ นี่ฮะ แดดจะร้อนหน่อย เดี๋ยวดูครับ นี่ก็จะถมก่อนนะครับ เมื่อก่อนมันเป็นคู นี่ฮะ ตรงกลางเป็นคูก็ถมไปนะครับ นี่ฮะ นี่ก็จะกองดินไว้แบบนี้ อันนี้ไว้ปิดหัวนะครับ นี่ครับ นี่ร่องที่สอง ร่องที่สองที่ถมร่องแล้วก็ขุดนะครับ แล้วก็ขุดเสร็จก็เปิดน้ำใส่เลยนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวไปดูร่องแรกกัน ผลงานร่องแรกมันจะออกมาไม่สวยตรงที่ว่าไอ้ที่คิ้วข้างนะครับ คิ้วข้าง นี่ฮะ หญ้ามันออกไม่หมดนะครับ แล้วก็งานมัน คือมันยืนขุดข้างอ่ะ ยังไงมันก็ได้มาแค่นี้ก็ผมว่ามันก็โอเคแล้วนะสำหรับผม แต่คนขับเขาบอกว่าเขาไม่โอเคนะครับ เขาขอถมก่อนแล้วก็ค่อยขุดก็แล้วกัน นี่เป็นต้นปาล์มนะฮะ แล้วก็ถมรอบโคนต้นปาล์มไว้นะเป็นงานแก้นะครับ แปลงนี้ อ่ารอบก่อนขุดไว้แค่เม็ดครึ่ง นึกว่าจะหาดินที่ถมขึ้นมา นึกว่าจะพ้นน้ำท่วมนะครับ แต่สุดท้ายก็ไม่พ้นนะฮะ ก็เลยต้องงานแก้ขุดรื้อขึ้นมาใหม่นะครับ นี่ฮะ แล้วก็ต้นปาล์มก็ปลูกไปแล้วก็เอาขึ้นไม่ได้ก็ต้องถมไว้แบบนี้ครับ เดี๋ยวมันใหญ่ขึ้นมาก็มันนั่นเองครับที่โคนมันนะครับ แล้วก็นี่ครับ เดี๋ยวพามาดูการขุดแบบยืนกลางนะฮะ ถมก่อนแล้วก็ค่อยขุดที่ร่องที่สอง เนี่ยฮะงานแต่งก็แต่งไปทีละข้างนะครับ นี่ครับ ในหัวใจเย็นมากฮะ นี่ก็คร่าวๆนะ นี่ครับการหัวใจสำคัญของแมคโคร การขุดนะฮะ ดินต้องเสมอเนี่ยเอาตักมาลองข้างนี้ แมคโครต้องยืนเสมอนะครับไม่เสมอไม่ได้ อ่ะ นี่มาดูพื้นข้างบน นี่ครับดูล้อมต้นปาล์มไว้นี่นี่นี่จะล้อมไว้แบบนี้ นี่ล้อมไว้ล้อมไว้ครับ เห็นไหมไม่รู้ล้อมไว้ นี่ครับความลึกที่ขุดลงไป ความลึกที่ขุดลงไปก็จะประมาณนี้ นี่ฮะยืนขุดตรงกลางมันก็จะงานมันจะออกมาเรียบร้อยหน่อยฮะเพราะว่าปีกมันจะได้ทำงาน ถ้ายืนขุดข้างปีกมันไม่ได้ทำงานนะครับ นี่ครับ แต่งข้างการขุด นี่ฮะ อันนี้น่าจะคู เท่าไหร่อ่ะความกว้างของรถสามเมตรไหมอ่ะ นะฮะน่าจะสามเมตรอยู่ นะครับ เนี่ยจะเว้นไว้ล้อมไว้แบบนี้ครับ ดินไม่ถมโคลนเลยนะฮะจะล้อมไว้ คนขับนี่มือนิ่งใช้ได้นะผมว่า นี่ครับ ดูงาน แล้วไปดูร่องนี้ อันนี้ขุดเสร็จก็ต้องเปิดน้ำเข้านะครับถ้าไม่มีน้ำเข้าเนี่ยเรียบร้อยเลยนะฮะดิน ทรุดลงไปแน่ข้างๆ นี่ครับ ก็อย่าลืมนะฮะเข้ามาดูพฤกษาฟาร์มก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้นะครับ ก็ช่วงนี้ก็จะมีคลิปเรื่อยๆมีพฤกษาพาเที่ยวพฤกษาพากิน ไปดูแมคโครบ้างไปดูรถเกี่ยวไปที่อู่บ้าง ก็จะมีหลากหลายนะครับก็ลงไปเรื่อยๆก่อนคลิปเก่าก็บางทีถ้าคลิปรถเกี่ยวก็จะเป็นคลิปเก่าๆนะฮะแต่ถ้าเป็นเหมือน คลิป คลิปที่ไปที่อู่อ่ะจะเป็นคลิปเก่าบ้างบางทีนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ยังไม่ได้ออกเดินทางก็รีรันกันไปก่อนเอามาแต่งใหม่ทำใหม่ให้ได้ดูกันก่อนเดี๋ยวก็ อ่าอัปเดตให้ให้ให้ดูกันเรื่อยๆฮะอาจจะเป็นภาพเก่าแต่ข้อมูลอาจจะเป็นข้อมูลใหม่ที่เราใส่ลงไปนะครับ ก็อยากรู้ว่าดาวเท่าไหร่ซื้อสดหรือว่ายังไงราคาเท่าไหร่เข้าไปดูกันได้นะครับสำหรับรถเกี่ยวอันนี้งานแมคโครนะครับแมคโครก็เดี๋ยวนี้ก็ถ้าเป็น kobelco ก็เข้าไปได้ที่พี่อะไรอะคลองคลองห้านะฮะ คลองห้า คลองห้าแล้วก็มีคลองสิบสิบสี่ไหมของบางดุล บางตุนนะฮะ ของพี่ตุลนะครับที่ที่คลองสิบสี่นะโกเบนะฮะเขาสายโกเบ นี่ครับ มือสองนะฮะ รถเจ็ดพันชั่วโมงสามพันชั่วโมงสี่พันชั่วโมงมีหมดครับราคาสองร้อยราคาอยู่ที่สองล้านครึ่งก็มี นะครับ เข้าไปดูกันได้ใน Facebook นะฮะใน TikTok ช่องของพี่เขานะครับ อ่าสำหรับแมคโครนะฮะ อ่าตัวร้อยสามราคาล้านกลางๆก็มีสองล้านก็มีนะครับก็แล้วแต่ชั่วโมงนะนั้นอ่าต้องไปลองทางเดินก่อนนะครับเพราะว่าต้องให้มันเสมอเยอะพื้นที่ยืนนะครับก็ไม่มีอะไรมากงานแมคโครที่เหลือก็อยู่ที่ฝีมือคนขับนะครับ อันนี้ก็ใช้ได้อยู่ แดดร้อนนะฮะรีวิวได้ก็คงจะไม่นาน เดี๋ยวเครื่องโทรศัพท์ก็ร้อนอีกวันก่อนก็ร้อนนั่นเลย ร้อนเหมือนจะระเบิดนะครับ นี่ฮะก็แต่งไปเรื่อยๆขุดไปแต่งไปนะครับ นี่ก็เดี๋ยวก็ต้องเดินทางฝั่งโน้นนะฮะเดินทางฝั่งโน้นแล้วก็ ค่อยเกลี่ยกลับมาเดินไปเปิดน้ำก่อนนะฮะแล้วก็ค่อยเกลี่ย นี่ฮะค่อยเกลี่ยดินเนี้ยกลับมาแล้วก็เป็นอันว่าปิดงานนะครับก็ตอนนี้รอปลาไหลอีกนิดนึง <laughs> นี่ที่รออยู่ก็คือรอปลาไหลนะไม่ได้รออะไรก็เลยรีวิวไปฟังๆ เดี๋ยวพาไปดูพาไปดู พาไปดูได้กี่ตัวแล้ว บอกเลยร้อนสุดๆครับ ร้อนมาก เดี๋ยวพาดูปลาไหลกัน อันนี้เหลืออยู่ในถังนี่ไม่กี่ตัวแล้ว ไอ้ที่เอาไปก็หลายแล้ว ไอ้ที่เอาไปไว้ได้หลายตัวแล้วเต็มเกือบเต็มถังเนี้ยไอ้นี่ <laughs> เอาไปไว้ก่อนแล้วชุดหนึ่งไอ้นี้ก็ที่เหลืออยู่นะครับ นี่ครับ โอเคครับ คงจะลากันส่งท้ายคลิปกันแค่นี้นะฮะสิบนาทีพอ นะครับ ไม่มีอะไรมากงานแมคโครก็ อ่าอยู่แถวใต้ก็สอบถามมันเข้ามาได้ ต้องการงานฝีมือแบบนี้นะครับ เดี๋ยวให้พี่เขาติดต่อไปนะครับ แล้วก็งานรถเกี่ยวก็ยังรับอยู่เหมือนเดิมโซนอีสานงานรถใหม่ก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ อ่าต้องการสเปคไหนอะไรยังไงก็ไม่ช้านี่ก็จะไป แถวไหนนะศรีสะเกษ อีกคันของพี่ศักดิ์สุพรรณ ประมาณนั้นแหละนะฮะตัวกลางนะฮะตัวละห้าแสนห้าก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปส่งกันนะครับ โอเคครับสำหรับงานรีวิวงานชิ้นนี้ก็ปิดท้ายแค่นี้นะฮะไม่มีอะไรมาก ก็เดี๋ยวเหลือปิดหัวแล้วนะฮะนี่ก็ปิดงานวันนี้นะครับก็คงจะลาไปแค่นี้ก่อนสำหรับคลิปนี้ก็อ่าขอให้ทุกคนมีความสุขกับการรับชมคลิปของเรานะครับแล้วก็ลากันไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ